สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตุ้มเม้งนิสสันนะคะ จะพามาชม Nissan Almera รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ วี แอล คันนี้นะคะจะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ คันนี้น่ะ แต่งแบบไหนมาดูกันค่ะ ชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้ชุดแต่งรอบคันที่ลูกค้าเลือกเอาไว้เป็นของ Lumga ค่ะ ด้านหน้าเต็มเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะนำเสนอมากเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบนี้เลยล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นล้อแม็ก Lenso พร้อมยาง ลูกค้าเนี่ยเลือกเปลี่ยนทั้งชุดทั้งชิ้น พร้อมกับนี่เลยค่ะ ชุดแต่งของ Lumga เขาก็จะมีลายนี่เลย Amotriz นะคะ เป็นสัญลักษณ์ยี่ห้อของเขา ด้านข้างก็จะเป็นทรงสเกิร์ตนะคะ ตัดขอบสีดำสวยงามเลยทีเดียว เรามาดูด้านหลังกัน ตามตุ้มมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สปอยเลอร์จะเป็นทรงแนบ แต่เป็นแนบที่แบบค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วเขาก็จะมีกาบชิ้นด้านบนเนี่ย สวยงามเลย ตัดกับตัวรถสีเทา มองเห็นชัด เพิ่มความโดดเด่นให้กับ ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนทรง ชุดสเกิร์ตชิ้นด้านท้ายนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่
เป็นทรงยอดนิยมเลยทรงนี้นะคะจะเป็นแบบปลายท่อสาม แบบกลมๆ
เพิ่มมิติให้กับทรงรถ มาดูด้านในค่ะ ลูกค้าก็เลือกนะคะ เบาะหนัง สีเบาะหนังก็จะออกเป็น สีส้มอิฐ สวยงามมาก เลือกแต่งเบาะหนังทั้งคันนะคะ พอใส่เบาะหนังแล้วเห็นไหมคะว่าแบบมิติข้างในรถเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง สวยงามเลยทีเดียว จริงๆแล้วเบาะหนังนะคะ ตุ้มก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกสี เลือกเป็นแบบทูโทนก็ได้ แล้วแต่สไตล์ของลูกค้าที่ชอบเลย ชุดนี้นะคะยังมีตุ้มยังติดอันนี้ด้วย นี่นี่นี่ อันนี้ก็คือกันศาสตร์นะคะ ติดให้ลูกค้าทั้งหมดสี่ชิ้น ตุ้มพาดูรถไปแล้วนะคะ รอบคัน คันนี้แต่งอะไรยังไงมาบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ จะเป็นเจ้าของรถยนต์ Nissan Almera นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น อี แอล รุ่น V หรือตัว วี แอล นะคะ อย่างที่เห็นในวันนี้เนี่ย สีไหนแบบไหนบอกตุ้มได้เลย ตุ้มยินดี นำเสนอให้นะคะ เลือกจัดสรรให้กับลงตัวให้กับลูกค้า อย่างเช่นลูกค้าที่เขาเลือกล้อแม็กกับทรงสเกิร์ตตัวนี้นะคะ เขาเลือกออกมาเนี่ยคือตุ้มมองว่าลงตัวมาก ถ้าคันไหนลูกค้าที่แบบเอ่อยังยังไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนยังไงยินดีปรึกษาให้คำปรึกษานะคะ ตลอดทุกขั้นตอนเลย ก็ ตอนนี้นะคะของตุ้มนะคะจะมีโปรโมชั่นนะคะ Nissan Almera นะคะ ทุกรุ่นออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชุดแต่งสวยๆ แบบนี้ได้เลย มีล้อแม็กให้นะคะ มีเบาะหนังข้างในให้แบบนี้ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อหาตุ้มได้นะคะ เดี๋ยวตุ้มจะฝากลิงก์ข้อมูลการติดต่อไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ยังไงนะคะ ฝาก ติดตาม ช่อง YouTube ของตุ้มนะคะ กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตุ้มด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามีข้อมูลดีๆอะไร เดี๋ยวตุ้มจะนำเอ่อเดี๋ยวตุ้มจะเอามานำเสนอให้กับ ทุกคนชมกัน เดี๋ยววันนี้จากกันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย